มีบริษัทไฟฟ้าว่าในครอบครองซื้อขายหรือสูบในที่สาธารนณะผิดกฎหมายหรือไม่วันนี้ผู้กองลูกตาจะไขข้อสงสัยให้ฟังกันค่ะโทษของบริษัทไฟฟ้าตามกฎหมายไทยมีดังนี้ 1. โทษของผู้ครอบครองบริษัทไฟฟ้าจำคุกไม่เกิน5ปีปรับ4เท่าของมูลค่าสินค้าของกลางถูกยึดและริบ 2. โทษของผู้จำหน่ายหรือให้บริการบริษัไฟฟ้าจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกินแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ 3. โทถ้อยของผู้นำเข้าหรือผู้ผลิตบริรี่ไฟฟ้าจำคุกไม่เกิน10บปีปรับไม่เกิน1ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ 4. โทถ้อยของผู้สูบบริรี่ไฟฟ้าในเขตปลอดบุหรี่ปรับสูงสุด5,000บาทบริรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายทุกกรณีใช้เมื่อไหร่เสี่ยงเมื่อนั้นหากประชาชนพบการกระทำความผิดเกี่ยวกับบรหรี่ไฟฟ้าและผลิตภัณฑ์ยาสูบที่ผิดกฎหมาย สามารถแจ้งข้อมูลได้ที่191หรือ1599ได้ตลอด24ชั่วโมงด้วยความหวงยยจากสนักนนงานตำรวจแห่งชาติค่ะ